เริ่มวันแรกเที่ยงตรงวันนี้ถึงสี่ทุ่มพี่จะไปค่ะ
สยามสแควร์พี่ไม่ต้องไปไกลเลยนะ
อืม
ความสุขจากแบบระดับโลกเขายกมาที่สยามแบบนี้เลย สุดสัปดาห์นี้ใครยังไม่มี plan เที่ยวไหนนะครับ มาเลยฮะ ห้องข่าวบันเทิงของเราชวนไปร่วมสนุกกับงาน PMCU Presents SiamStreetWorldStage สองพันยี่สิบห้า ครับ ชมการแสดง street show ของ ยี่สิบ นักแสดง หก ประเทศทั่วโลกก็ว่าได้ สหรัฐอเมริกา บราซิล อิตาลี ไต้หวัน ญี่ปุ่น และประเทศไทยของเรา create โชว์สุดพิเศษกว่า หนึ่งร้อย โชว์ จัดเต็ม สาม วัน สาม คืน
พร้อมโชว์ไฮไลท์สุดระทึกค่ะ มอเตอร์ไซค์เหินฟ้ากลางอากาศ sky bike ค่ะ จากสหรัฐอเมริกาค่ะ และโชว์ที่เป็นหาชมยากมากเมื่อวานซ้อมสองรอบนะ เปิดกระดานความสุขแล้ววันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สาม วัน สาม คืนค่ะ ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงวันนี้แหละ ถึง สี่ ทุ่มที่สยามสแควร์ ย้ำนะคะ ย้ำตลอดเลยแหละ สาม วัน สาม คืนเนี่ย ชมฟรีตลอดทั้งงานนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปชมเองก็ไม่ต้องเสียใจ วันนี้รายการห้องข่าวบันเทิงของเราก็จะเก็บบรรยากาศโชว์ และพิธีเปิดงานมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะ ติดตามข้อมูลทุกสิ่งอย่างที่ Facebook Fanpage สยามสตรีทย้ำอีกที สาม วัน สาม คืน เริ่มวันนี้เที่ยงตรงถึง สี่ ทุ่ม สาม วัน สาม คืน ชมฟรีค่ะ
เจ๋งตรงนี้แหละความสนุกแบบนี้คือจะเห็นนะคุณผู้ชมว่าฉากด้านหลังของแต่ละคนนะมันคือเมืองนอกนะ
อืม
นี่เราเชิญเข้ามานะฮะจาก ห้าหก ประเทศเนี่ยมาอยู่ที่งานของเรากลางสยามประเทศไทยดูฟรีอีก
งงมากคำว่าดูฟรี เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> อย่าใช้เวลาสามวันนี้ให้พลาดนะ ไปกันค่ะ
เจอกันนะครับ
จ้า